ชีวิตคือการเดินทางค่ะ ไม่ทราบว่าการเดินทางของเพื่อนๆจะสวยเหมือนของยายน้อยไหมคะ ระหว่างการเดินทางไปสู่เป้าหมายนะคะยายน้อยก็จะเก็บเกี่ยวความสุขข้างๆทางไปด้วยค่ะ นี่นะคะ ดอกไม้ค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้จักไหมคะว่าเรียกดอกอะไรค่ะยายน้อยไม่รู้จักหรอกนะคะว่าดอกอะไร แต่ดอกเขาจะเป็นสีขาวกลีบสีขาวและเกสรหรือไส้เขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ สวยมากเลยค่ะ ระหว่างทางที่ยายน้อยดำเนินไปนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นต้นขัดมอนหรือต้นไม้กวาดนะคะโบราณพ่อแม่ของยายน้อย เวลาเขาแก่แล้วก็จะตัดตากแดดให้แห้ง แล้วก็จะไปทำไม้กวาด กวาดลานบ้านหรือกวาดหน้าบ้าน แต่ไม่ใช่ไม้กวาดกวาดในตัวเรือนบ้านนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะ ด้านขวามือของยายน้อยที่ยายน้อยเดินทางค่ะ มีหมู่พมรมาดอมดมดอกไม้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก แล้วเขาเชื่องนะคะ เขาไม่กลัวเรานะคะ เขาไม่กลัวกล้องเนี่ยแหละค่ะ สวยไหมคะ แล้วตอนนี้ฟ้ามืดด้วยค่ะ ผีเสื้อแมลงเนี่ย สวยมากเลยค่ะ เห็นแล้วก็กดเอาภาพสวยๆของผีเสื้อมาดอมดมดอกไม้มาฝากเพื่อนๆไม่ได้ค่ะเห็นไหมคะ เชื่อง แต่ละสีล้วนแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้สีขาวค่ะ ไปแล้วค่ะ น่าชมน่ามองเหลือเกินค่ะ เดี๋ยวสลับให้มามองหน้ายายน้อยนิดนึงนะคะ อารมณ์คงไม่เปลี่ยนนะคะ เห็นผีเสื้อสวยๆแล้วก็ไม่เห็นหน้ายายน้อยค่ะ <laughs>